เออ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  ต้องยกเมื่อกี้แหละ อย่าขึ้นนี่อย่าขึ้นนี่ ยกท้ายอ่ะ ยกท้ายอ่ะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ อย่าให้มันขวางดิ อย่าขึ้นดิ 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 อย่าขึ้น อย่าขึ้น เออ ประคองไป ประคองไป ยกหน้าหน่อย ยกหน้าหน่อย
เหนื่อยไหมเนี่ย
ไปช้า
ดังเค้กเลย เดี๋ยวไปบิดอ่ะ
ๆยกหลังไม่ดี
เดี๋ยวเบนบิดให้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ พ่อขึ้นไปข้างบน เออ นั่นแหละแบบนั้นแหละ ใช่ใช่ใช่ เออเออนั่นแหละ นั่นแหละ
ช่วยพ่อหน่อย
เข็นเบนเข็น พ่อจับข้างหน้า เบนเข็น
หนึ่งสอง
ยก เออ
สนุกสนุกสนุก วันนี้เราลุยบ่อยมาก
อะไรนะเบน
วันนี้เราลุยบ่อย
อ๋อลุยบ่อยใช่ไหม
ดูนี่สิ
เรื่องมาเดินล็อก
เดี๋ยวนะ เราไม่ต้องไปเข้าป่ากันนะ
โอ้
ไปเอาเป็นตรงไปให้สุดแล้วไปกระโดดตรงนู้น
ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็กระโดดอ่ะมาตรงนี้ก่อนเลย
โอเค แฉะไหม
ไม่แฉะไม่แฉะ
ไปทางไหน
ไปทางนี้เดี๋ยวพ่อก็ต้องวนมา
เฮ้ยเอาทางนี้เบน ทางนี้ดีกว่า